เดตกันดีกว่านะคะสำหรับคนนี้เลยค่ะน้ำปิงนภัสกรนี่
อืม
นะคะหลายคนเนี่ยรอติดตามผลงานของเขามากเลยนะคะแล้วก็มาเผยให้เราได้ฟังเรื่องความตื่นเต้นกับซีรีส์นะคะ Zomvivor
โอ้ย Zomvivor
ถูกต้องคุณผู้ชมค่ะ
หนีทั้งเรื่องวิ่งทั้งเรื่องเออ
นะก็ต้องอัปเดตกันต่อไปนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มาพูดถึงบทบาท character จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นคุณผู้ชมค่ะติดตามอัปเดตกับน้ำปิงกันเลยค่ะ
วันนี้ก็ ตื่นเต้นมากครับ เป็นการบวงสรวงครั้งที่สองของน้ำปิงแล้วครับ ในชีวิตก็ ยังรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิม แต่ว่าที่ตื่นเต้นกว่าคือก็คือเจอนักแสดงใหม่ๆ แบบว่าบางคนเลยยังไม่เคยเจอเลยแบบว่า พี่ดรีมอะไรอย่างงี้ น้องแป้ง อีกหลายๆคนเลยพี่เจนิสอะไรเงี้ยที่เราก็แบบว่า ได้ร่วมงานกันในครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากแล้วก็คิดว่า วันนี้อากาศดีมาก วันบวงสรวงอากาศดีมาก ร้อนมาก ก็ภาวนาว่าซีรีส์ของเราจะแบบฮอตเหมือนกับอากาศในวันนี้ ถ้านับเป็นซีรีส์เนี่ย ที่ได้มาเล่นจริงๆจังๆก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกเนาะเพราะว่าเรื่องแรกเป็นภาพยนตร์แต่ว่าอันนี้ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของน้ำปิงอะไรเงี้ยครับก็ ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าได้เริ่มเวิร์กช็อปไปแล้วนิดหน่อยก็คิดว่าน่าจะแบบว่า น่าจะทำได้ เชื่อในตัวเองเชื่อในคุณครูเชื่อในทีมงานทุกท่านคิดว่าต่างครับเพราะว่าหนังมันคนละช่องเลยเนาะอันนั้นเป็นพีเรียดแต่ว่าอันนี้เป็นแบบ ซอมบี้อะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนว่าโอเค character ต่างแล้ว เรื่องของแบบ movement ท่าทางอะไรเงี้ยก็ต้องเปลี่ยนไปเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนยุคแบบ สมัยก่อนแล้ว แต่ว่าเราเป็นแบบเด็กยุคปัจจุบันเด็กมหาลัยที่ต้องมีความแบบกระปรี้กระเปร่าต้องมีความแบบ เอาวิ่งวิ่งยังไง หรือว่าหนียังไงหรือหรือหรือถ้าเราเป็นซอมบี้เราต้องเป็นยังไงนะก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เป็นคนหรือซอมบี้ก็รอดูครับ ก็ถ้าได้เป็นซอมบี้นะครับไม่รู้ว่าเป็นหรือไม่เป็นแต่ว่า ก็มีฝึกซ้อมมีหัดเราแบบดูหนังซีรีส์ซอมบี้มาแบบค่อนข้างพอสมควร แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเรื่องนี้เนี่ยมีการไปเวิร์กช็อปกันด้วย ว่าแบบ อะไรยังไงการที่เราจะออกท่าออกทางอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราก็อยากให้ผลงานออกมาดีที่สุดเนาะก็มีการไปแบบศึกษาเพิ่มเติมแหละครับแล้วมินก็คิดว่า ไอ้การบ้านที่เราทำมามันน่าจะช่วยให้เราแบบ ซ้อมเป็นซอมบี้ได้อย่างแบบสมบูรณ์แบบ ในเรื่องรับบทเป็นฉีนะครับเป็นน้องฉีเนาะก็ จริงๆคณะเนี่ยรอติดตามดีกว่าว่าอยู่คณะอะไร แต่ว่าที่สำคัญเลยตัวละครเนี้ย เป็นตัวละครที่มีความเป็นแบบนักสังเกตการณ์อะไรเงี้ยแบบว่าเอ้ยเก็บข้อมูลฟังอยู่อะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่ตัวละครที่แบบ สีสันฉูดฉาดแต่ว่าบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ เป็นแบบ game changer เลย ถ้าไม่มีตัวนี้ก็เอ้ยเรื่องจะไปได้หรือเปล่าเนาะก็ต้องรอติดตาม แล้วก็มีความพิเศษด้วย แต่ไม่บอกว่าพิเศษยังไงแต่บอกว่าตัวนี้เนี่ย ไม่เหมือนคนอื่น หนึ่งเดียวในเรื่อง ประมาณนี้ครับ ทำการบ้านไปพอสมควรก็มีการไปแบบศึกษาเรื่องของความสามารถพิเศษของเขาที่ เขามีต่างจากคนอื่นว่าแบบมันเป็นยังไง เพราะว่าสิ่งนี้มันค่อนข้างต้องแบบ ต้องอินจริง ๆ ต้องแบบว่าเห็นภาพจริง ๆ อะไรเงี้ยก็เลยมีการไปแบบดูไปอะไรมั่งแต่ว่าที่สำคัญเลยคือเรามีการเวิร์กช็อปกันค่อนข้างแบบค่อนข้างเยอะเลยครับ แบบว่าทั้งในเรื่องของ acting ทั้งในเรื่องของ movement อะไรเงี้ยครับก็ ช่วยให้น้ำปิงเข้าถึงตัวละครนี้ได้ได้ค่อนข้างดีเลยก็ ค่อนข้างเห็นน้องฉีมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วอ่าแต่ว่ายังไงจะเห็นเต็มตัวมาเป็นไงก็รอติดตามในจอได้เลยครับจริงๆเดี๋ยวบวงสรวงเสร็จเดี๋ยวแบบ เปิดกล้องได้เลย ไปได้เลยแบบว่ารถตู้มารับเข้าฉากเข้าคิวอะไรแบบ action แต่ว่าวันนี้เกรงใจไงพี่ๆเขาแบบทำงานเหนื่อยแล้วเราก็เลยพักไว้ก่อน ก็เลยเกรงใจพี่ฮอปพี่ฮอปวันหลังก็ได้ครับอะไรเงี้ยเฮ้ยสนุกนะเพราะว่าน้ำปิงก็ยังแบบเพิ่งเข้ามาจุดนี้เนาะยังมีอะไรที่ต้องแบบปรับปรุงพัฒนาแล้วก็แบบ ได้รับการเรียนรู้อีกเยอะเลยก็คิดว่าแบบ เออมัน challenge เราในทุกๆวันเลยอย่างวันนี้เองที่เป็นวันมาบวงสรวงที่น้ำปิงต้องมาสัมภาษณ์เองอะไรเงี้ยเราก็ยังมีความตื่นเต้นแต่ก็ go with the flow ทำเลยอะไรเงี้ยไม่กลัวก็คิดว่า เราน่าจะได้ทำอะไรสนุกๆในวงการนี้อีกเยอะเลยครับก็เรื่องนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆของน้ำปิงเหมือนกัน
โอ
นี่เลยนะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองมากเลยนะคะ
้ ใช่ค่ะ
ก็ติดตามทุกๆผลงานด้วยละกันนะคะสำหรับน้ำปิงนั่นเองค่ะ
มาอีกหนึ่งคนนะคะน้องโอมภวัตค่ะเขาบอกว่าลุยงานใหม่นะคะกับช่องใหม่ช่องโมโน
ค่ะ โอ้
อุ้ยโมโนเขาเปิดนะคะผังละครใหม่ผู้จัดนะคะตบเท้ากันเต็มนะคะรวมถึงนักแสดงมากมาย
ค่ะ โอ้
เยอะแยะจริงๆรวมถึงหนุ่มโอมด้วยนะคะเขาก็บอกว่าโอ้โหมารับเรื่องนี้นะคะคนน่ารักมักใจร้ายโอ้โหที่โมโนนะคะทีมผู้กำกับทีมงานทุกคนนะคะให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะตื่นเต้นมากเพราะว่าบทไกลตัวตัวเอง
ค่ะ แน่ อ่า
อ่าและที่สำคัญเขาก็บอกว่าใช้ประสบการณ์ในการถ่ายโฆษณาถ่ายรายการถ่ายซีรีส์นะคะเอามาผนวกกับการใช้แบบเล่นละครซีรีส์เรื่องนี้อ่าจะเป็นยังไงนะคะบท
ถูกต้อง
character เรื่องนี้เขาบอกว่าเข้มขรึมนะคะแต่แฝงไว้ด้วยความใจดีอ่าจะทำการบ้านขนาดไหนไปฟังน้องโอมกันเลยค่ะ
ค่ะ อืม
ครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับ เรื่องนี้ก็ชื่อว่าเรื่องคนน่ารักมักใจร้ายนะครับผมก็เป็นครั้งแรกครับที่มีโอกาสร่วมงานกับโมโนนะครับก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็น้องๆในทีมทุกคนเลยพี่ๆในทีมหรือว่าร่วมอ่าทีมนักแสดงทีมผู้กำกับน่ารักทุกคนเลยครับครั้งแรกที่เห็นบทเป็นยังไงบ้างก็มีความไกลตัวนิดนึงเพราะว่าเป็นผู้กำกับอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีความต้องเข้มต้องดุด้วยอะไรอย่างงี้จริงๆก็เป็นคนแบบฮาๆน่ารักน่ารักใช่แต่ว่าในในในเรื่องอ่ะมันเหมือนแบบ feeling character ต้องอายุยี่สิบแปดอะไรเงี้ยครับผมว่ามันยากตรงนี้แล้วก็มีความจริงจัง ใช่ ก็เดี๋ยวต้องเวิร์กช็อปไปเรื่อยๆครับ แล้วก็หาข้อมูลเพิ่ม แล้วก็ต้องลองแบบ คือเราอะทำงานตรงนี้ก็จริง แต่ว่าเราไม่เคยกำกับ แม้กระทั่งกำกับตัวเองเลย แต่เราเรามีภาพในหัว แต่เราไม่เคยแสดงออก อันนี้คือความยาก ใช่ครับ คือผมว่าอาจจะใส่ประสบการณ์ที่ตัวเองได้รับมากกว่า เพราะว่าเราทำงานตรงนี้เราก็จะเห็นไม่ว่าจะเป็นเอ่อถ่ายรายการ ถ่ายโฆษณา ถ่ายซีรีส์ ถ่ายอะไรเงี้ยครับ มันก็จะมีผู้กำกับอยู่แล้ว เราเอา inspiration ตรงนั้นมามาบวกกับกับประสบการณ์ของเรา ต้องบอกว่าโมโนให้การต้อนรับอย่างดีมากครับผม happy มากๆตั้งแต่มาตั้งแต่มีโอกาสได้รู้ว่าจะได้ทำงานที่นี่ไงครับ แล้วก็ ทีมน่ารักอ่ะเออ happy สบายใจแล้วก็เป็นกันเองมากๆครับ จริงๆก็สนใจนะแต่เราเราไม่ชอบกำกับคนอื่นอ่ะ ใช่ใช่ใช่เราเราไม่ชอบแบบ feedback ว่าสมมติว่าเรากำกับแล้วเขาแบบไม่พอใจเราอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่กล้ากำกับใคร ก็เลยเนี่ยผมว่าเป็นจุดยากเราเป็นคนขี้เกรงใจคน ขี้เกรงใจคนมากๆแบบ เขาเรียกว่าไงยอมยอมยอมอะไรเงี้ยแต่พอถึงจุดนี้เราต้องแบบไม่ cut เออนี่อะไรเงี้ยครับผมว่า ใช่เพราะว่าตอนที่ตอนที่แบบถ่าย fitting อะไรเขาให้ถือไมค์แล้วตะโกนสั่งผมยังไม่ค่อยกล้าทำเท่าไหร่เลย ใช่ครับก็นั่นแหละเวิร์กช็อปก่อนครับแต่ว่าคิดว่าทำมาได้แน่นอนครับก็เดี๋ยวจะลองเป็น character ใหม่ที่มีความจริงจังเข้มขรึมเข่งเคร่งขรึม ครับผมแต่ว่าแอบแฝงความใจดีไว้นะเสน่ห์ผมว่าเป็นความที่คนคนที่เวลาเราตั้งใจทำอะไรเวลาตั้งใจทำอะไรมันเป็นเสน่ห์อยู่แล้วแต่มีแฝงความใจดีเอาไว้ว่าต้องใช้เวลาในการหาว่าจะ ปล่อยออกมายังไงครับปีนี้ผมว่าผมก็ได้เติบโตขึ้นในหลายๆจุดครับแล้วก็ได้เติบโตขึ้นไปพร้อมกับงานที่ทำมาด้วยใช่เพิ่งจบไปด้วยครับ Wednesday ครับก็แฟนๆชอบครับเหมือนแบบว่าผมก็เห็นภาพแบบเขาตัดต่อแบบเรื่องนั้นเรื่องนี้มาที่เป็นหน้าผมอะเออพอเรามองก็เออเราก็เราก็มีความแตกต่างกันในแต่ละเรื่องอะไรเงี้ยก็พอพอมาเป็นเรื่องคนน่ารักมักใจร้ายเราก็รู้สึกว่าเราจะทำการบ้านให้หนักขึ้นเพื่อที่จะแสดงอีกมุมหนึ่งออกมา ไม่อยากให้ซ้ำกับเดิมอะไรเงี้ยครับภูมิใจครับภูมิใจมากๆวันนี้เราเราว่าเราก็ผ่านการแสดงมาหลายเรื่องมากๆแต่ว่า จะภูมิใจยิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าเราทำในงานแต่ละงานให้ออกมาเป็นตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ครับ มีจุดไหนที่อยากเพิ่มให้ตัวเองจริงๆก็มีหลายจุดเลยครับมันแล้วแต่ด้วยว่าตอนนี้เรื่องที่เราเจอเป็นเรื่องเกี่ยวกับยังไงอย่างผู้กำกับอย่างเงี้ยเรื่องเนี้ยคนน่ารักมักใจร้ายก็จะมีจุดที่เราอยากจะเพิ่มเข้าไปในตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วแต่แล้วแต่ scope งานว่าเป็นงานแบบไหนอะไรยังไงครับระยะสั้นเลยนะผมไปกองวันเนี้ยผมขอทีมงานมีความสุขกลับบ้านแล้วยิ้มทุกคนพอละแค่นี้พอแล้วครับอิ่มแล้วสบายมีความสุขแล้ว
อื
นี่นะต้องบอกว่าโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่จริงๆนะคะของทางโมโนด้วยเนาะ
ม จริงค่ะ โอ้ยต้องบอกว่าละครเยอะผู้จัดเยอะนะคะแล้วก็เขาเปิดผังละครมาเนี่ยเขาบอกแน่นๆจุกๆทั้งละครทั้งซีรีส์อีกเยอะแยะมากมายนะคะเดี๋ยวเราจะอัปเดตกันนะคะเรื่อยๆค่ะบอกว่าดาราเป็นกระบุงค่ะเรื่องราวอีกเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ถูก ใช่แล้ว โอ้โห เยอะมากจริงๆนะคะโมโนเขาจัดเต็มคุณผู้ชมค่ะ
อืม